สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ วันนี้นุกเอาวิธีทดสอบสารปรอทนะคะ ที่อยู่ในสบู่ผิวขาวต่างๆ ที่เขาบรรยายสรรพคุณต่างๆมานะคะ ทั้งในอินเทอร์เน็ตหรือตลาดนัดหรือซื้อปากต่อปากมาฝากนะคะ ว่าทดสอบว่าสบู่ก้อนนั้นนะคะ มีสารปรอทจริงหรือเปล่าค่ะ สารปรอทเนี่ยเป็นสารยังไงเรามาต้องมาคุยกันก่อนนะคะ สารปรอทมักพบในเครื่องสำอางค่ะ ครีมบำรุงผิวค่ะ สบู่ค่ะนะคะ มีสรรพคุณให้สีผิวจางลงค่ะ ก็คือทำให้ผิวขาวนั่นเองนะคะ ลดสิวค่ะ ฝ้ากระและจุดด่างดำค่ะ แต่ผลเสียคือ ทำให้เกิดอาการแพ้หรือระคายเคืองอย่างรุนแรงค่ะ และปรอทยังสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ สูดดมเข้าทางปอด ดูดซึมผ่านทางลำไส้เล็ก ถ้าหากมีการกลืนกินสารนี้เข้าไปนะคะ หรือแม้แต่การทาที่ผิวหนังสารปรอทก็จะดูดซึมเข้าไปสะสมในร่างกายค่ะ ซึ่งอันตรายต่อระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ ทำให้ทางเดินปัสสาวะอักเสบและไตอักเสบเป็นต้นค่ะ ซึ่งนุกเอาวิธีทดสอบมานะคะ ง่ายๆค่ะ เราซื้อนะคะ เราซื้อสบู่มาจากที่ไหนก็ตาม เราอยากรู้ว่ามีสารปรอทไหมนะคะ ขั้นแรกล่ะค่ะ เราก็ต้องเอาสบู่นะคะ เอาสบู่มาฟอกกับน้ำก่อน ให้มันเกิดฟองเยอะที่สุดนะคะ แล้วเอาฟองขาวๆตรงนั้นมาใส่ในกระดาษทิชชู่ค่ะ เสร็จนะคะ เอาผงซักฟอกค่ะ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามนะคะ เทลงไปก็สังเกตดูนะคะ
ค่ะไปค่ะ
ผ่านไปห้านาทีเราก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งตัวนี้นุกเอามา test ก็คือไม่มีสารปรอทนะคะ ส่วนอีกตัวนะคะ เอามา test แต่ไม่สามารถบอกยี่ห้อได้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ ห้านาทีผ่านไป แสดงว่ามีปรอทนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ค่ะ ถ้าคิดอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆก็กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะเอาเรื่องดีๆมาฝากเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปใหม่